เอาอีกแล้วพ่อใหญ่ฮานี่แต่ละมื้อนี่โอ้ยสั่งแต่ตำบักหุ่งมากินอยู่หั่นละ
มึงอยากหยังนำกู กูอยากกินวะ
บักหุ่งอยู่หน้าก็มีก็บ่ตำหวา
ตำเองมันไม่อร่อยใช่ไหมคะป๊าป๊า
ผงชูรสมันหลาย
กินผงชูรสดีจะตาย
ไผพามึงว่าเดี๋ยวนี้โพนี่หัวเราสิล้านนั่นแหล้ว
ก็นี่เพิ่งดูคลิปหนึ่งมา เขาบอกว่ากินผงชูรสไม่เกี่ยวกับผมสักหน่อย
ที่เขาบอกว่ากินผงชูรสแล้วผมจะร่วง จริงไหม
ไม่จริง
มันแม่นอยู่บ่
ก็เขาว่ามาแบบนั้นนี่นา
คันข้อมูลยังบ่ชัวร์เฮาก็อย่าเพิ่งเชื่อล่ะ
แถมยังบอกว่ากินแล้วเหมือนไวอาก้าด้วย
ฮะเป็นไวอาก้าพร้อม
จริง นี่นั่งดูอยู่เมื่อวานนี้
ไม่จำเป็นต้องกินไวอากร้าคุณกินผงชูรสดีๆกับสารอาหารบางตัวเข้าไป คุณก็ได้ไวอากร้าในตัวแล้ว
โอ้ยทุกมื้อนี่คันสิฟังข่าวฟังหยังเบิ่งข่าวเบิ่งหยังก็ต้องคิดพิจารณาดีๆข้อยว่ามันบ่แม่นแนวที่เชื่อง่ายๆเด้ซุมนี่
อืมตำบักหุ่งหยังบ่แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บหลาย
ข้อยบอกแล้วตำกินแซ่บกว่า เฮ้ยเฮ้ยพ่อเจ้าเฮ็ดหยังอะนะ
เฮ้ย เฮ้ยป๊าป๊ามันเยอะไปหรือเปล่า
อืม บ่หลายดอกส่ำนี้หนึ่งแหม
โอ้ยมันหลายโพดผู้ใดพากินแบบนั้นพ่อนี่ห้ามพ่อมึงเมีย
อืม ไม่น่าจะทันแล้วล่ะพี่ป๊อปดูสิ
พ่อพ่อพ่ออย่าพ่อพ่อพ่อเอ้ยบ่ทันแล้ว อันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ซื่อๆเด็กเล็กเด็กน้อยอย่าพากันเฮ็ดนำเด้อเว้าแล้วก็อยากตำบักหุ่งหามเอ้ย